สวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งเป็น มื้อที่มีการพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นดวงดีสมปรารถนานะครับ แล้วก็หัวใจสุหัวใจสุริยันสมปรารถนานะครับ ซึ่งภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ มีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากครับ ซึ่งจุดที่เป็นทางเข้านี่ก็รถค่อนข้างติดครับก็ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยบริการนะครับ นักท่องเที่ยวให้ไปยังจุดจอดรถครับก็ อำนวยความสะดวกได้ประมาณหนึ่งครับ บรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างที่สิครึกครื้นครับ เพราะว่าประชาชนนี่หลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากครับ แต่ว่าก็ ทางวัด วังน้ำเย็นเองก็บริหารจัดการได้ดีครับ เดี๋ยวเราสิไปสถานที่จอดรถของวัดวังน้ำเย็นก่อนนะครับ ซึ่งตำรวจ การจราจรนี่ก็ให้เลี้ยวซ้ายไปครับบ่สามารถเลี้ยวขวาเข้าทางวัดได้ ก็เลยต้องเลี้ยวซ้ายไปจอดยังสถานที่จอดรถครับ ครับเท่าที่เห็นนี่ทางวัดได้จัดสถานที่ตรงที่จะสร้างพระนางเมืองที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับ ด้านข้าง ก็สิให้รถจอดบริเวณนั้นครับ ก็ถือว่าจอดได้หลายคันครับนี่ครับ ก็จะมีรถติดจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็สามารถระบายได้ครับ
คนเยอะจัง
ครับ ที่เห็นด้านหน้านั่นก็จะเป็นยอดปราสาทสามฤดูครับ แล้วก็ที่เป็นโครงสูงๆนั่นก็จะเป็นโครงสร้างของ
นั่งครับ
พระเศียรนะครับ พระนางเมืองที่กำลังก่อสร้างขึ้นครับ ตรงสูงๆที่เป็นโครงสร้างเหล็กนั่นก็คือ อ่าเป็นส่วนของ พระเศียรของพระนางเมืองนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างขึ้นครับ เฉพาะพระเศียรนี่ก็ถือว่าสูงนี่ครับ เท่าที่เห็นเนี่ยเนี่ยครับ ตรงพระเศียรกำลังก่อขึ้นนี่ครับ ก็ ก็จะมีการ กรีดโฟมนะครับอยู่ด้านข้าง ส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นเสาไม้ขนาดใหญ่ครับ ซึ่งขนมาจากประเทศลาวครับ มีมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาทครับ เอิ้นว่า ประดู่ลายเสือเนาะครับ ซึ่งก็สิมีโครงการสร้างหอพระไตรปิฎกครับ ซึ่งก็ วัดวังน้ำเย็นก็มีโครงการสร้างหอไตรปิฎกนะครับ โดยใช้เสาไม้ขนาดใหญ่เนี่ยครับ มีมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาทครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศซึ่งพ่อค้าแม่ขายเนาะมาขายอาหาร บนทางเดินครับที่จะเข้าวัดวังน้ำเย็นครับ
พอดีไม่มีแดด ฮะ
บรรยากาศภายในก็จะครึกครื้นไปด้วยผู้คนจำนวนมากครับ ครับสำหรับที่เห็นนี่ก็จะเป็นสถานที่สำหรับปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ